สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาเก็บผักกับเด็กๆ พี่น้องเอ้ย กับอาพี่น้อง เก็บผักยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย พอเก็บยามมื้อเช้าแล้วมันสิเหี่ยวเนาะพี่น้อง เฮาต้องเก็บยามมื้อแลง อันนี้ผักต้าวพี่น้อง
เด็ดเอา เอาแต่ตัวอ่อนมันนะคือ
ผักอยู่ไหน
ผักต้าว
มันแก่หรือมันอ่อนนี่นะ
ไปบ่
พอได้กินเอาเบิดนั่นแล้ว
เอาเด็ดอันนี้จะบอก
หักเอาเป็นง่าเป็นง่าติ
อันนี้มันอ่อน มันแก่ เด็ดเอา
เอาเนี่ยเข้าอันปลาโพไปทางใดพาชื่อคือบ่มา
แล้วแม่ลงในสาย
จักแล้ว พากันฮอดป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้คือป้าพี่น้องเอ้ย อันนั้นคือเจ๊ต้อย อันนั้นนะ <laughs> มื้อนี้เจ๊ต้อยเพิ่นงามเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ
เจ๊พามา เจ๊พามา
มื้อนี้เจ๊เพิ่นพามาเก็บผักพี่น้องเอ้ย
เจ๊ก็งามงามเจ๊นะก็ได้
หุ่นมันงาม
เลือกเอาเว้ย แค่ต้องมากะงามนะ
ผักตะในหันในแคมทางเมื่อจังเวเก็บเอา เมื่อได้
มากับเด็กๆ พี่น้องเอ้ย
เมื่อนี้ละจุ
อันนี้นะลูกผู้ใดนี่นะ ใส่เสื้อสีขาว
สะมอนบ่ ลูกเนี่ยสะมอนกับสะกองบ่
<laughs>
ไปไป ย่างย่างย่างไปเลือกเอา
ย่างไปหาเลือกเอา เพิ่นน่ะผักบ่ได้อึดเนาะอันเอื้อยต้อย
พี่อีโป้
ไป น้องอันนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ถามว่าดีใจบ่ บ่ตอบแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ผัวใหม่ได้ผัวแรก ผัวแรกบ่ ไม่เคยได้ผัวเด้ อันแรกผัวใหม่
เออ โตมากับเจ้านะลูกเจ้าติเอื้อย
เออ
ป้าใหญ่เป็นสาวเลยเนาะ
ได้ซ้ำแม่แล้ว
โอ้ย ปีหน้านี่คือสิได้ยินข่าวดีบ่จัก เอา เออ บ่แม่นหาสิหาได้อันเก็บผักอีกบ่จัก
เออ เป็นดองเช้าแล้ว ไปไปไปเรื่อยๆ
รถไผได้มาบัดนี้
ไป นี่นะมันจะงามกว่า
ก็งามแล้วซ้ำนี่
อ่อนมันกินได้บ่ เก็บลูกหลานเก็บ
เก็บซอยกัน ซอยกัน
ยังเอากินมันหมดเลย
จะสิกินสิ
กิน
เออ แม่ขี้ไห้อึดเนาะเอื้อยปีนี้เนาะ
บ่ค่อยมีได
ทางบ้านเฮาแห่งกระเตกบ่มีเด้
ที่หันเด้
รถบักทิวมันมาแล้วมันบ่เห็นเฮา
ไผ
เที่ยว
เอิ้นเขาบ่
เที่ยว เอิ้นผู้ใดบ้านนี้
งามแต่เด่น
บ่เอื้อยต้อย
จากน้ำเพิ่นเด้
เออกูว่ามันพิ้วไหน
อันเด้นะ
บักเที่ยว
เก็บโลด
จะหูเอาบ่
หูดเอาหูดเอาเนี่ยเออหูดเอาแล้วอยู่
ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องเจ้าสาวน่ะงามบื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็งามอยู่หากแต่ว่า ในความฝันแต่ละคนน่ะต้องมีแหละพี่น้องเอ้ยอันเขาพระควันน่ะงามน่าได้ก็งามพี่น้องเอ้ย
แม่น่ะเอื้อยมา
เพราะว่า เนาะเอ้ยชาติหนึ่งแต่งอยู่เทื่อหนึ่งเนาะ แม่นความจะ
ได้
เออเทื่อเดียว นอกจากสิมีหลายผัวเนาะเอ้ยสิแต่งหลายผัว
แต่งแต่ผัวเดียวนั่นแหละ
อย่าเอาเด้อสู้ตรงเป็นจุดดำๆนะอย่าเอาเด้อ
แต่งแต่ผัวเดียวเลยผัวต่อไปก็บ่ต้องแต่ง
<laughs> ว่าลิ้นว่าหัวกันซื่อๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้มากับเจ๊ต้อยพี่น้องเอ้ย
หาตัวยากจะได้บ่
หาโตหยะคือยังนี่ บื้ออื่นน่ะอย่าให้น้ำโต
บ่ได้น้ำดอกผู้อื่นในจอกแล้วแหละหาวิธีเฮา
อืม เออ
ลองอยู่เต้นน้ำเวทีบ่
เออ
อยู่หน้าเวทีบ่
หาวิธีได้
เตรียมไปขึ้นโกกระโดนเขาแล้ว อยู่น้ำเด้ออยู่หน้าเวทีเฮาก็อยู่น้ำเด้อ
อ๋ออยู่นำกัน มีหมู่เลยเด้นี่
เมื่อจะไปแวะเก็บเอาผักเต้า
จังหน่อยเมาผัดอัน
เพลงเขามากนะเพลง
จังหน่อยเมาผัดลืมเอื้อยลืมอันลืมน้องลืมเอื้อยลืมน้องซะ
เพลงแบบ เขามากเขามากเต้นชื่อแหละ
งาม อื่นฉันจะไปเก็บไปเก็บฉันจะไปเก็บ
แน่นอนน่ะ
มากมามันอัน ใหญ่เลย
แม่เอา
เก็บอันนี้ละอันนี้ก็งามอยู่หูผัก
เอา อ้าวหมดเลย
มาพี่น้องเนาะรอลุ้นน้ำกันต่อไปพี่น้องเอ้ย
ที่เราบ่แม่นบอก
นี่นั่น
เอาละ เพื่อนนานก็สงกรานต์นะแม่นบ่ทิว
หอดป่าผักเต้าเลยพี่น้องเอ้ย ผักกะเก็บผักเต้ากับเจ๊ต้อยคือเก่า กับป่าโพซีคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเก็บ ผักซอยกันพี่น้องเอ้ยวุ่นวายแห้งเมื่อนี้นะพี่น้องเอ้ย จังยังแม่นยังโลด แม่นน้องแทนขอไปตากล้องซะก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เบิดเท่านี้ได้อพี่น้องยังพักกระโดดนี่พี่น้องเอ้ยจักเพิ่นสิพาไปเก็บทางใดอีก เอาไปกระสอบผู้บ่เนาะ
รักแล้วงัวพันลายเด้
งัวเพิ่นสองโตหมูตัวหนึ่งว่าซะ
ส่วนมากกับปะอันพักสิบ่ค่อยเบิดดอก
แม่นส่วนมากนะพักบ่ค่อยเบิด
ค่อยเบิดดอก
พักบ่ค่อยเบิดหากแนวอื่นน่ะอาจบ่แน่ หากพักน่ะงานได้บ่เคยว่าสิบ่เบิด
นั่งเป่า
เอามาเด้อเปล่า
เป่าบ่
มาอีแย่มันไปขาละ
เจ้าน่ะซื้อหยังร้อย ซื้อเป๋า อีร้อยเขาโรงเรียนปอใด เจ้าเป็นเอื้อยหมู่หรือเป็นอะไรร้อย ลูกอันที่ว่าแฝดสามเด้พี่น้อง ซื้อเป่าแหละน้องเจ้าน่ะซื้อหยังสะ ฮะ
เป่าเปียเปีย
แม่น เออ ก็เคยไปเลี้ยงเขาอยู่ดอกกับปะจื้อ น่าลอย
คือมึงเห็นยังวะ
มันยืดบ้างไหมล่ะพี่เมื่อยขา
กูให้มึงมาเก็บผัก
บอกให้เก็บกกกระโดดนี่บ่แม่นกกกระโดดกับบ่เก็บแล้วเนาะ
บอกค่ะมึงเก็บเบิดเลย
ต้องบอกว่าไปเก็บนะ
ว่ายังไง
เพราะว่าให้เป็นกระโดดมาก็ตายแล้วเนาะ
นี่เด้พี่นาโคกนี่นะอันนี้ นี่นะนี่ ผักเต้าแต่ว่างามแท้ๆ เก็บผักแคมทางพี่น้องเลย รอลุ้นน้ำกันต่อไปอีกนะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นอะไร น้อยกำลังขึ้นต้นไม้เลยพี่น้อง ขึ้นกกกระโดนพี่น้องเอ้ย เซียนพี่น้อง หันเด้นะง่านั่นเด้ง่าดกๆนะมันกระเหลื่อมอยู่นะ เอาโลด
ขึ้นได้เนาะ นี่คันขึ้นทางนี้มันสิง่ายอยู่ เหยียบไป
ขึ้นแม่สิ ขึ้นแม่ ป้าขึ้นแม่ป้า คนละง่านะ จังไว
ท่านให้ป้าขึ้นนะ
ขึ้นได้เอาบ่ได้บ่
บ่ได้
ขึ้นตรงนี้ยังบ่ได้เลยเนาะ ถิ่มลงมาโลด
แล้วมันขึ้นบ่ได้ในนี้นะ
พากันเก็บเลยพี่น้อง ถิ่มลงมา
ขึ้นได้เอาบ่ได้
เอาเคยมาขึ้นแล้วขึ้นยาก
ขึ้นบ่ได้บ่
รถล้ม รถล้ม
เจ๊เพิ่นสิจัดการเองพี่น้อง โอ้ย เจ๊เพิ่นบืนโลดได้พี่น้องเอ้ย
ลงบ่ได้เฮ็ดได้บัดนี้
ได้ เจ้ารับรองเจ้าขึ้นได้ เจ้าต้องลงได้เอื้อย
เอาเลียเบิ่งแล้วคือสูง แม่นแล้ว บ่ได้ขึ้นมานั่ง โอ้ ขึ้นมาได้อีหลี โอ้ย เก็บก่อน มาเด้อ มาเด้อ เอาอยู่อันนี้มานี่
เอาไปเฮ็ดหยัง
ตำใส่หมดแดงแซ่บๆ
มันเหียนหลาย เจ้าก็อย่าเอาหลายเอื้อย อันนี้เก็บแม่อันนี้
สู้ๆ เอาเก็บข้างนอกนะผู้สวยบ่
มันสอย พุ้นเอื้อยง่ายอยู่เทิง เจ๊ต้อยเพิ่นขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ได้ธรรมดาเด้อ
ขึ้นได้เอาบ่ได้เฮ็ดได้
ห่วย มันก็ไปตายจากหัวเท่านั้นแล้ว
สิได้เอาข้าวมันยื่นใส่ไม้อีกขึ้นให้กินแล้ว
เออ <laughs> เจ้าอยู่นี่เด้อวะ เฮากะฮับเจ้าบ่ได้คือกันบ่ เฮาสิอัน เจ้าอันถ้ากินข้าวอยู่นี่ กินข้าวอยู่กินน้ำอยู่นี่เด้อบ่
น้อย
เจ้าสิอยู่ติเอื้อย
เอา
เจ้าสิอยู่ติ
ไว้บ่อยู่ใด
บ่ จำเป็น
ลงมาบ่ได้
ลงมาบ่ได้ มันจะเป็นติเอื้อย
โอ้ย โดดแล้ว
โดดบ่ โดดเพิ่นลงมาเพิ่น อันนั้นสิแนวใดเนาะ ตอนค่ำๆ พี่น้องเอ้ย
เอาอ่ะ นี่
เออ งาท่านจะไปเลยต้อย
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ไปท่าใด
ท่าทางเทิง
ท่าเทิงนี่ มันจะให้ขึ้นไปแล้วไปได้
โอ้ย เอื้อย
ลงบ่ได้
เก็บ เก็บ เก็บ
ทางนี้เด้อ มันอ่างาดู งามอยู่บางเบิ่ง
นั่นเด้ งาดงๆ นะ แม่นเบิดแล้ว เอาลงมาเบิดโลดน่ะนะ เจ้าผู้ขึ้นได้นะ
ขึ้นได้เอาบ่ได้เดียว ขึ้นรถเดียว ขึ้นรถ ขึ้นได้เอาบ่ได้ มันลงนี่สิได้ถามเป็นชั่วโมงแล้วจ้ะ มันลง
มันลงได้ถาม มาฮอดตะปูนี่เฮาก็ให้โดดแล้วนี่
มันลงมันสิได้ถามเป็นชั่วโมงบ่ได้ ถายังถาลงบ่ได้
ฟัง ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเจ๊ต้อยเพิ่นเว้าพี่น้อง
แม่นหยังว่าเสียงดังลั่นโปะๆ
โอ้ย ไม่ อันง่ายกระโดดมันมันอยู่ดอก
โอ้ เห็นง่าดอกกันอยู่หัวแล้วเจ้า
ว่าง่าดอกว่าบ่เป็นนี่แต่
รอลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าเจ๊ต้อยเพิ่นสิลงได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นนำกันโลดพี่น้องเอ้ย
เก็บเอาอะ
ถิ่มลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นั่งให้เป็นกำลังใจซื่อๆได้นี่
ทางมานั่งเลย ลงมาลูก เข้ามานั่งเลย
มันเอาบ่ได้เด้ผู้ เทิงผู้
ลงมาเลย ก็ผู้เพื่อสิ
ลงมา ลงมาเจ้านะ
ลงจังได๋ได้ ก็บักใหญ่บาดนี้
อ้าว ไอ้หลีกแม่อันนี้ ให้เจ๊เพิ่นลง
ตายแล้ว หันหน้าหันหลังลงบ่ได้ หาคันไดมานะแม่ หาคันไดมา เข้ามาทางหลังลงบ่
เอาทางหลังลง
ทางหลังลงบ่ อันนี้มันอยู่ดอกเนาะ
มัน ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าเจ๊ต้อยเพิ่นสิลงได้หรือลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย ส่งแตกเป้าสิว่าได้ได้เนาะ
ได้ ได้ ได้
พี่น้อง โอ้ย ได้เป็นที่สำเร็จพี่น้องเอ้ย ได้เนาะ ได้ก็ได้เนาะพี่น้อง เหลือแต่
มาพิวเพิ่น
เหลือแต่น้องทิวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ขึ้นได้เอาบ่ได้เนาะ
หือ เพิ่นฮัก เพิ่นฮักพี่น้อง ผักกระโดนบ่ค่อยจะงามเนาะเอื้อย
มันคือกันกับผู้ขึ้นนั่นแหละ ได้ เลือกเอา
เอาเบิดแล้วนะ เอื้อยเอ้ย สิไปเลือกเอาเฮ็ดหยังเด้
บ่แล้วตัวมันป่องแห้งกะ
เออ มันจะกินได้อยู่
กินได้ซ้ำนี่แหละ
กินได้ดอก คิดว่าอยู่เลยเนาะ
ผักปลอดสารพิษเนาะ
แน่แล้ว ผักปลอดสารพิษ ป้าด ผู้อยู่ในอยู่ทงหน้าผู้เด้อลอยเด้อ
เจ้าก็เก็บได้ แม่ อันนี้มันกินยังเก็บได้อีก
ห่วย เฮ็ดเอาได้สะ
มันบ่มีก็บ่ต้องเก็บ
เอา บ่กินได้แนวหีดมันแนวนั้น
นี่ พี่นะ
คายออกระวัง นั่น
มันมี
พี่น้องเพิ่นเก็บลงมา
ม้วนใส่ อ่ะ ม้วนใส่
ลาเลยเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ป้าโพซีได้เพิ่นนั่งอยู่พี่น้องเอ้ย ไป
พี่น้องเอ้ย ได้ยินบ่
พี่น้องได้ยินบ่พี่น้อง
ถามแน่บ่ได้
ตั้งอย่าให้มันออกบ่
อดบ่ได้
อดอยู่บ่ กลัวบ่ได้อดน้ำกี่ ตีนเขาตีนสี่เขาจะพาแล้วกี่
ลาเลยนะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทนนะ บ๊ายบาย